จังหวัดลพบุรีจะบูรณาการทุกภาคส่วนหารือร่วมกันและเปิดรับฟังความคิดเห็นต่อเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดลพบุรี 20 ปี เวลา 9:30 น.ของวันที่ 22 พฤษภาคม 2566 ที่ห้องประชุมเจ้าพระยาวิชาเยนทร์ โรงแรมลพบุรีอินน์รีสอร์ท ตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุมหารือร่วมกัน และเปิดรับฟังความคิดเห็นต่อเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดลพบุรี 20 ปี พุทธศักราช 2566 ถึง 2585 โดยมีนางปิยนันท์ ปันกอ ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์และข้อมูลเพื่อการพัฒนาจังหวัด สำนักงานจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยผู้แทนส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนภาคเอกชน ผู้แทนภาคประชาสังคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมกว่า 300 คน ทั้งนี้เพื่อหารือร่วมกัน และเปิดรับฟังความคิดเห็นต่อเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดลพบุรี 20 ปี ซึ่งเป็นไปตามมาตรา 24 แห่งพระราชกฤษฎีกา ว่าด้วยการบริหารงานเชิงพื้นที่แบบบูรณาการ พุทธศักราช 2565 โดยผลการประชุมในครั้งนี้จะนำไปปรับปรุงเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดลพบุรี 20 ปี ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ก่อนนำเสนอต่อคณะกรรมการกบจ.จังหวัดลพบุรี เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ พร้อมทั้งจัดส่งเอกสารให้ทีมบูรณาการกลางภายในวันที่ 31 พฤษภาคม 2566 พิจารณาต่อไป ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่า จังหวัดลพบุรีมีศักยภาพหลายด้าน ทั้งแหล่งผลิตอาหารปลอดภัย ทั้งด้านเกษตร ปศุสัตว์ ประมง มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์วัฒนธรรม และแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ มีทรัพยากรธรรมชาติที่มีคุณภาพ การบริหารจัดการขยะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เป็นแหล่งผลิตพลังงานทดแทน เป็นแหล่งเรียนรู้ให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ตลอดจนมีการบริการทางสังคมที่มีคุณภาพ ทั้งด้านการแพทย์ การศึกษา เพื่อเป็นโอกาสสำคัญที่จะพัฒนาจังหวัดลพบุรีให้เกิดความเจริญ อย่างยั่งยืน เกิดประโยชน์กับประชาชนชาวลพบุรีได้อย่างทั่วถึงในระยะยาว จังหวัดลพบุรีจึงต้องวางแผนเป้าหมายการพัฒนาจังหวัด 20 ปี โดยวิเคราะห์และเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ ให้ความสำคัญกับการใช้ศักยภาพ โอกาส และข้อจำกัดของพื้นที่ ปัญหาและความต้องการของประชาชน เพื่อกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาจังหวัดลพบุรี 20 ปีต่อไปครับ
ของมรดกโลก ในเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ย